พี่ไฟเวลากินข้าวเนี่ยเขาห้ามเอาจานซ้อนกันแบบนี้เขาบอกว่าจะทำให้เราเนี่ยเป็นหนี้แล้วชีวิตของเราก็จะจนจนจนลงไปเรื่อยๆเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งก็แค่ซ้อนจานเอง
เออช่างมันเถอะกินต่อเลยกินต่อเลย
เฮ้ย เวลากินข้าวแล้วช้อนชนกันแบบนี้เนี่ย จะมีคนนำข่าวร้ายมาให้เรา
โอ้ยแค่กินข้าวแค่นี้จะพูดอะไรนักหนากินกินไปเถอะ
เอา
เฮ้ยเทน เมียมึงแพ้ท้องหนักขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออดิวันหนึ่งตื่นกลางดึก10 กว่ารอบกูนี่รู้สึกคิดผิดมากเลยที่มีลูก
เฮ้ยพี่แทนพี่อย่าพูดแบบนี้นะรีบตบปากตัวเองแบบนี้3 ทีแล้วก็โยนทิ้งไปเลย
โอ้ยตั๊กพอได้แล้วถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็กลับบ้านไปคนอื่นเขาจะกินข้าวเนี่ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ภรรยาผมเป็นคนที่งมงายมาก เฮ้ย โอ้ แม่พี่กัน
ตื่นได้แล้วเหรอถ้าตื่นแล้วเนี่ยแกก็รีบกลับบ้านไปได้แล้วตั๊กเนี่ยเขาโทรหาแม่ตั้งหลายสายแล้วนะ
ผมไม่กลับอะ ผมนี่โคตรเบื่อเลยตั๊กเอาแต่สอนอยู่ทุกวี่ทุกวันอะสอนอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็พูดไม่ได้อันนั้นก็ห้ามพูดโอ้ยฟังแล้วอยากจะบ้า
แต่ที่ตั๊กเมียแกเขาพูดเนี่ยมันก็ถูกแล้วไหม กี่ครั้งแล้วที่แกพูดจาร้ายๆออกมาจากปากของแก จำไม่ได้เหรอ
อุ้ยทำไมงานมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
พี่ไฟนี่งานยังไม่เสร็จอีกเหรอ
หยุดบ่นได้ไหมเนี่ยเพื่อนพี่ลาป่วยอาทิตย์นึงอะเลยโยนงานมาให้พี่หมดเลยเนี่ย ทำไมฉันไม่ป่วยสักอาทิตย์หนึ่งบ้างวะอยากสบายวะ
พี่ไฟพี่ห้ามพูดแบบนี้เด็ดขาดเลยนะตบปากตัวเอง
โอ้ยพี่เหนื่อยมากพอแล้วเนี่ยถ้าอยากตบตบเองเลย
คุณเป็นซีสต์ในตับนะคะต้องผ่าตัดด่วน แต่ไม่ต้องกังวลค่ะรักษาตัวอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะหายเป็นปกติแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วคุณน่ะมันโชคร้ายเพราะปากแท้ๆเลย
ตั๊ก เดือนหน้าเราจะเปลี่ยนรถแล้วใช่ปะ เอาสีขาวหรือสีดำดี
พี่ไฟอย่าพูดต่อหน้ารถคันเก่าสิว่าเราจะเปลี่ยนคันใหม่อ่ะมันอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะ
อะไรอ่ะ แค่เปลี่ยนรถเองทำไม แม่ยานางจะโกรธหรือไงฮะ
พี่ไฟโบราณเขาบอกว่าชะตากรรมของคนเราเนี่ยขึ้นอยู่กับปากของตัวเองยิ่งเราพูดมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นจริงง่ายมากขึ้นเท่านั้น
โอ้ย เลิกงมงายสักวันจะได้ไหมฟังจนหูอื้อแล้วเนี่ย โอ้ยเขาว่าเขาไหนอะ สวัสดีครับรับปะยางหรือเปล่าครับ พอดีว่ารถ
เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วไม่ใช่
พอดีว่ารถยางแตกครับรีบมาเลยนะครับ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  เฮ้ย ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นวะ คนเต็มเลยอะ รถพยาบาลก็มา
อ๋อ พอดีว่าไฟไหม้อ่ะ เพราะว่าเขาเปิดแก๊สทำกับข้าว แล้วก็ทั้งครอบครัวเนี่ยถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลหมดเลยนะ
เฮ้ยไอ้ไฟมึงว่าคนที่เขานอนในรถพยาบาลอ่ะเขาจะรู้สึกไงวะกูเกิดมา20 กว่าปีนะเว้ยกูยังไม่เคยนั่งเลย
กูยังไม่เคยว่ะ กูอยากจะลอง
นี่ห้ามพูดเด็ดขาดนะ แล้วก็รีบตบปากออกไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ย โอ๊ย ยิน กูว่าเราแยกกันตรงนี้ดีกว่าวะ นี่มานี่เลย
เอาพี่อย่าลืมตบปากแบบนี้นะพี่
นี่ตั๊ก คนอื่นจะพูดอะไรก็ปล่อยให้คนอื่นพูดไปดิ เลิกทำตัวเป็นหมอดูสักวันได้ไหม ตั๊ก เกิดอะไรขึ้นอะ ทำไมรถพยาบาลมาอีกแล้วอะ
ก็เมื่อวานพี่ยีนพูดว่าอยากนั่งรถพยาบาล วันนี้ก็เลยโดนรถชนตอนข้ามถนนเนี่ยเป็นไง ได้นั่งสมใจแล้วไหมล่ะ แล้วพี่อะอยากนั่งด้วยไหม
แต่มันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้นี่ มันก็แค่เรื่องบังเอิญปะ
เนี่ยไฟนี่แกจำไม่ได้จริงๆเหรอ ปีที่แล้วที่เรากลับบ้านช่วงปีใหม่เนี่ยลุงข้างบ้านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาป่วยเนี่ยห้ามใครทั้งนั้นที่มาช่วยเขา สุดท้ายเป็นไงช่วงวันจันทร์ตื่นมาเส้นเลือดในสมองแตกวันถัดไปเขาก็เสียชีวิต
พี่กัน นี่พี่เชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ก็ต้องเชื่อดิวะ เวลาแกจะพูดอะไรแกก็ระวังหน่อยการที่แกพูดอะไรไม่ดีเนี่ยในใจมันก็คิดแต่สิ่งไม่ดีสุดท้ายมันก็ไม่มีเรื่องดีปะวะ
ใช่ เหมือนที่แกทำงานแล้วก็บ่นว่าเหนื่อยเหนื่อยนี่แหละฮะอยากจะป่วยเหมือนคนอื่นเขาและเป็นไงสุดท้ายแกเนี่ยก็เป็นซีสต์อยู่ในตับ เรื่องซื้อรถใหม่ก็เหมือนกันอยากจะได้รถใหม่เหมือนอย่างคนอื่นเขารถเก่าตัวเองยังไม่รักษาเลยและสุดท้ายเป็นไงยางแตก
เพราะฉะนั้นเนี่ยแกเลิกพูดจาอะไรเชิงลบกับตัวเองสักทีหัดพูดจาอะไรที่มันเป็นพลังบวกให้กับตัวเองบ้าง แกเคยเห็นใครรอบตัวแกไหมวะที่เขาโชคดีเนี่ยที่เขาพูดจาร้ายๆให้กับตัวเองมีไหมวะ
ก็ไม่มีอ่ะ
เออ
แต่มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปป่ะพี่
โอ้ ไปแม่ ไม่ต้องสอนมาแล้ว
อะไรอ่ะ ทำไมวันนี้กลับบ้านดึกจังอะ
ก็พี่เทนเขาไปต่างจังหวัดอะแล้วเยลลี่เขาก็บ่นว่าปวดท้อง หนูก็เลยพาเขาไปโรงพยาบาลไปตรวจสุขภาพดู แล้วรู้ไหมว่าสุดท้ายเนี่ยผลออกมาเป็นยังไง เขาลูกสมพรปากพี่เทนแล้ว
ฮะ
กูนี่รู้สึกผิดมากเลยที่มีลูก
ที่รัก พี่สัญญาเลยนะ ต่อไปเนี้ย ถ้าพี่จะพูดอะไรอ่ะ พี่จะคิดก่อนพูดนะ คำพูดนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยเนาะ
คนเราเวลาจะพูดอะไรเนี่ย มันมีผลต่อสมองเสมอ ถ้าเราพูดแต่สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่สมองได้รับก็จะมีแต่ความมืดมน แต่ถ้าเราพูดแต่สิ่งดีๆ สมองก็จะได้รับแต่แสงสว่าง ทำดี พูดดี เราก็จะคิดดี เข้าใจใช่ไหม รีบไปนอนได้ละ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกนี่
โอ้ยรำคาญ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย พรุ่งนี้ขอให้โชคดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับผมและเมียด้วยเถิดสาธุ